สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคยนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวต่าก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งต้นผักหวานเนาะครับเนาะ อายุประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับ อายุ กะเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับ เนี่ยครับ ต้นทางหน้านะครับ ต้นนี้นะครับ อายุ 30 กว่าปีเนาะ สูงนี่ก็น่าสิได้ประมาณ 4 เมตรอยู่แล้วครับ ตั้งแต่เหง้าอยู่ฮอดยอดนี่ครับ นะครับ เอาไปเบิ่งกัน โอ้ ปีนโพนขึ้นมาได้ครับ โอ้ ต้นใหญ่ครับ พู้นนะ สูงประมาณ 4 เมตร ลำต้นก็ประมาณ ถ้าเปรียบขนาด ถ้าวัดเป็นนิ้วก็น่าจะประมาณอยู่ 3 นิ้วเนาะครับเนาะ ลำต้นประมาณ 3 นิ้ว รอบต้นผมว่าอยู่ประมาณนี้แหละ 3 นิ้ว อันนี้คือมันเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ แทงจากต้นแม่ของมัน คือมันเกิดขึ้นมาจากฮากเนาะ แทงขึ้นมา ผักหวาน ผักหวานป่าครับ 100% ครับ อันนี้ สอบถามจากอันผู้ครอบครองดินเนาะ ตรงรุ่นนั้น ยายเพิ่นก็ว่าประมาณ 30 กว่าปีพู้นแหล้วครับนี่ ต้นนี้ 30 กว่าปีเนาะ ผักหวานต้นนี้ ปีนได้ครับ ขึ้นได้ ประมาณ 4 เมตร 4 เมตร น่าจะความสูงที่ 4 เมตรกว่าๆ เนาะครับเนาะ มันขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าบริเวณนี้แต่ก่อนนะเป็นโคกครับ โคกเห็ด ขึ้นตามโพนเนาะครับเนาะ ก็เอาให้มาเบิ่งครับ เพื่อผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ ว่าต้นผักหวานป่าแท้ๆ นี่ อายุ 30 กว่าปีนี่มันใหญ่มันสูงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สูงเติบครับ โอ้ ได้การอยู่เลยครับ ให้เบิ่งชัดๆ นะครับ เอ็กซ์คลูซีฟ วันนี้บ่าวต่าก็พามาเบิ่งนี่แหละครับ เบิ่งต้นผักหวานอายุ 30 กว่าปีครับ น่าจะอยู่ที่ 35 ปีขึ้นไปนะครับเนาะ ก็บ่ได้บ่งบอกแน่ชัดนะครับเนาะ เพราะว่าถามแม่บ้านผม แม่บ้านผมก็อายุ 30 เท่าใดละบุ 30 32 แม่บ้านผมอายุ 32 ปี แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็เห็นโลดผักหวานต้นนี้ ผมก็น่าสิสันนิษฐานว่าน่าจะ 35 ขึ้นนะครับเนาะ ผักหวานต้นนี้ โอ้ ผักหวาน 30 ปีนี่ คนรุ่นใหม่นี่หาเบิ่งยากนะครับ คนรุ่นใหม่นี่ บ่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ ต้นผักหวานใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนมากสิเห็นแต่ผักหวานที่เขาเจ้ามาปลูกประมาณหว่างบ่เกิน 5 ปี 6 ปี หรืออย่างสูงสุดก็ 10 ปีนะครับ ที่เขาเจ้ากำลังฮิตๆปลูกผักหวานขายกันนะครับ นี่ผักหวานป่าแท้ 100% นะครับเนาะ ขึ้นโดยธรรมชาติครับ นี่ครับ เบิ่งขนาดต้นกะ วัดรอบต้นนี่ผมกะเบิ่งในสายตาประมาณ 3 นิ้วครับ 3 นิ้วผมว่า ความสูงนี่ก็น่าจะอยู่ที่ 4 เมตรเด้ผมว่า ครับ กับบรรยากาศยามเย็นเนาะมื้อนี้เนาะ แดดร่มลมตก 17 นาฬิกากว่าๆนะครับเนาะ เอาครับ จั่งใดก็ผมสิหาแนวมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ นี่ก็ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องเกษตรอีสานสอนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมสิหาแนวแปลกๆมาให้ชมอีกนะครับ อันนี้บอกก่อนครับ อันนี้มันเกิดอยู่ในสวนนะครับ สวนฝรั่งของบ่าวต่าเองเนาะ อ่ะ ก่อนจะไปไกลจะจากก็ให้เบิ่งภาพสวนฝรั่งมุมสูงเนาะ พู้นแม่บ้านผมกำลังทำการโน้มกิ่งฝรั่งอยู่พุ้นนะครับ ครับ ลาแล้วครับ งานนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง